ในการติดตั้ง Paint Protection Film หนึ่งคันเนี่ยได้เงินเป็นแสนเลยนะครับ จึงทำให้คนเข้าถึงยาก แต่เนื่องจากว่าพอมีการแข่งขันกันมากขึ้น มีหลากหลายยี่ห้อผลิตกันมากขึ้น ก็จะมีการแข่งขันเรื่องของราคาที่ถูกลงไปเรื่อยๆ คิดว่าคนไทยหรือหลาย ๆ ประเทศนั้นก็นิยมมาใช้ฟิล์มปกป้องผิวรถยนต์กัน ท่านผู้ชมครับ ผมรู้สึกว่าคนไทยเนี่ยนะก็เริ่มที่จะออกรถเยอะมากขึ้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเลือกใช้ Paint Protection Film นะครับ นะที่จะมาปกป้อง สมัยก่อนเราเวลาออกรถหลาย ๆ ยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นราคาเท่าไหร่ก็คนมักจะนิยมเอาไปเคลือบ ceramic coating นะเพื่อให้รถดูมันดูสวยงามเงาแวววาว แต่แน่นอนครับมันก็ปกป้องได้แค่น้ำนะบ้างฝนบ้าง มันไม่สามารถที่จะปกป้องรอยขูดขีด เรื่องของสะเก็ดหินดินทรายอะไรได้เลยนะครับ คนไทยเอาคนไทยหรือหลาย ๆ ประเทศก็ตาม การที่จะติด Paint Protection Film ได้เนี่ยนะครับ ใช้เงินเป็นแสน นะคนที่เข้ามายุคแรก ๆ เลยเนี่ยได้เงินกันไปเยอะเลยนะครับในการติดตั้ง Paint Protection Film หนึ่งคันเนี่ยได้เงินเป็นแสนเลยนะครับแสนห้าสองแสนจึงทำให้คนเข้าถึงยาก แต่เนื่องจากว่าพอมีการแข่งขันกันมากขึ้น มีหลากหลายยี่ห้อผลิตกันมากขึ้นเข้ามาสู่ตลาด มันก็มีกลไกเรื่องของ supply ที่มากขึ้น ก็จะมีการแข่งขันเรื่องของราคาที่ถูกลงไปเรื่อยๆ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าคนไทยหรือหลาย ๆ ประเทศนั้นก็นิยมมาใช้ ฟิล์มปกป้องผิวรถยนต์กัน ท่านจะเคลือบเซรามิกก็ได้หรือไม่เคลือบก็สุดแล้วแต่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ Paint Protection Film นั้นมีฟังก์ชันแน่นอนครับในเรื่องของการปกป้อง ทำให้รถมีความเงางามสวยงามตลอดไป นะท่านไปขับรถในต่างจังหวัดโดนหินโดนทราย โดนสะเก็ดปูน สีเคมี ฝนกรด บูนนก หรือรอยเช็ดถูอย่างเงี้ยครับ ถ้าท่านไม่มีฟิล์มนะครับ มันจะมีร่องรอยเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ และเป็นสิ่งที่เบื่อหน่ายสำหรับคนที่จะใช้รถคือมันมีความไม่สวยงาม นะท่านจะไปขัดไปเคลือบมันก็จะเกิดขึ้นอีก เพราะว่าสิ่งเหล่านี้สิ่งแวดล้อมต่างๆที่ผมพูดเนี่ยมันหลีกเลี่ยงลำบากครับนี่ครับผมก็เลยคิดว่าคนไทยรักรถอยู่แล้ว เราซื้อรถแพงเป็นระดับต้นๆของโลก ดังนั้นการที่จะมีรถสักคันหนึ่งก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับ หลายคนนี่ผ่อนกันหก หกปีเจ็ดปีแปดปีเลยก็มีดังนั้นเนี่ยนะครับการที่จะถนอมสีรถให้มีความสวยสดงดงาม ท่านใช้ไปก็มีความสุขสบาย นี่คือการได้ประโยชน์ของการใช้ Paint Protection Film และนี่คือจุดสำคัญของค่านิยมหรือความนิยมในการใช้ Paint Protection Film ที่มากขึ้น และผมคิดว่าเป็นเรื่องจริงและยืนยันได้ครับว่าปกป้องได้จริงครับ